ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย มาแล้ว
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่คุณโกะกลับมาทำงานแล้วนะครับ
ครับ
ครับ ก็หายดี
หายดีเป็นปกติแล้วครับ
สบายดี
สบายดีครับ
ครับผมยินดีด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับหนูมานะครับผมทั้งทั้งใน
ครับ
Facebook ทั้ง Instagram ทั้งอะไรต่างๆนานานะครับผมโทรมาบ้างอะไรบ้างรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนของคุณอาด้วย
ครับ
นะฮะส่งขนมส่งข้าวส่งน้ำนะครับขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ใช่ เขาขอคืนนะครับ
อะไรฮะ
เขาขอคืน
<laughs> ไม่ใช่ครับ
จริงๆครับเขาขอคืนเขานึกว่าทีคุณจะตายแล้วคุณไม่ตาย
ขอขอขอเอ้ยยังเอออาหนูไม่ตายง่ายๆบอกเลย
เนี่ย เหรอครับ
ก่อนตายต้องดิ้นทุรนทุรายอีกพัก
ใช่แน่นอนมันต้องมีชักนะฮะแต่ก็หายดีแล้วก็กลับมาทำงานได้ตามปกติครับ
สดชื่นนะพอมายืนกันอยู่ตรงนี้แบบโอเคเลยอะ
ฮะ นี่นี่พอไม่สบายซูบลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่อ่ะ
สูบ
ซูบซูบ
สูบ
เมื่อก่อนน้ำหนักไม่ได้เท่านี้นะ
อ๋อเห
ใช่
ครับแล้ว
รอฮะ
เนี่ยอารู้ดีคือคนที่อยู่ใกล้ๆชิดเนี่ยจะรู้ด้วยว่าหนูเปลี่ยนแปลงไป
บอก ใช่ ใช่
ก่อนที่จะเป็นโควิดนะ
อ่า
น้ำหนักแปดสิบห้า
นั่นน่ะแล้วดูพอไปเป็นอยู่อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ซูบไปเลย
เนี่ย ลดลงมาเหลือเก้าสิบสามเอง
ใช่ครับเดี๋ยวอันนี้มันเพิ่มมาแบบแปดกิโล
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ได้ลดแล้วนะ
จากแปดสิบห้าลดลงมาเหลือเก้าสิบสามไงอ่ะ
ไม่ใช่ลดแล้วเพิ่มฮะ
อ๋อเหรอครับ
กินอยู่ดีเกินนะฮะพูดถึงกินอยู่เราก็ต้องกินอยู่ให้ดีใช่ไหมพอกินอยู่
ครับ
ใช่
ให้ดีเราก็ต้องมารู้เรื่องรู้ราวกันว่าอะไรเป็นอะไรเราจะทำให้เรากินอยู่ดีแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเรื่องราวสำคัญที่สุดก็คือพอคุณโก้กลับมามันมีจดหมายมาทันทีเลย
อ่า
ใช่ครับ
มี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 
เออไม่น่าเชื่อเลยพอกลับมาปุ๊บมีจดหมายมาเลยปัญหา
คนยังมีปัญหาอยู่เลย
ใช่ฮะ
อะไรกันเนี่ย ไม่น่า
สวัสดียัง
ยัง
เชื่อ
ยังยัง
ยัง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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นครูสอนคนขับรถยนต์ครับ
อ๋อ
วันนี้มีผู้หญิงสาววัยรุ่นใส่แว่นตาหนาเตอะเลย
เออ
มาทดสอบ ก่อนไปสอบสนามจริงท่าทางเธอดูประมาทสุดๆเธอเปิดประตูเข้าไปนั่งในรถยนต์เพื่อเตรียมทดสอบ
อ๋อกลัวดิ อืม ครับ
ผมก็ตะโกนใส่เธอเลยเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
เธอสอบตกแล้วแม่สาวน้อย
เอา
หญิงสาวเอ๊ะทำไมอะคะหนูหนูเพิ่งเข้ามานั่งในรถนะคะใช่
เออ
ก็ที่นั่งเนี่ยมันเป็นเบาะหลัง
เอาไปนั่งเบาะหลัง โอ้โห
ก็จะมาเรียนขับรถมันก็ต้องนั่งตรงพวงมาลัยไง
เขาไม่รู้เรื่อง
นี่เปิดประตูเข้าไปนั่งเบาะหลังสอบตกเลย
สงสัยขาดกรดโฟลิก
อ่า
ขาดกรดโฟลิก
สงสัยขาดขาดกรดโฟลิกไม่รู้เรื่อง
ออก คนคนมาเรียนเป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหม
ใช่
ผู้หญิง
อันเนี้ยกรดตัวเนี้ยสำคัญต่อผู้หญิงมาก
เอ้ย
กรดโฟลิกในอาหารครับหรือว่าบางคนก็เรียกว่าโฟเลตก็แล้วแต่หรือว่าจริงๆก็คือวิตามิน บี เก้า นั่นเอง
ครับ
ใช่ครับก็ เรามารู้กันว่ากรดโฟลิกในอาหารเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างที่คุณไตรภพบอกไปเสร็จปุ๊บก็ยังมีวิตามิน เอ็ม หรือวิตามิน บี ซี อันนี้คือทั้งหมดที่เราเรียกกันนะฮะ ทั้งหมดจัดอยู่ในกลุ่มของวิตามิน บี รวม
อ๋
อ๋
เป็นวิตามินบี
อ
อที่เขาเรียกบีรวมบีรวม
รวม เป็น บี รวมเลยครับ มีส่วนช่วยในกระบวนการเผาผลาญโปรตีนนะครับมีความสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง
ครับ
ช่วยในการสร้างกรดนิวคลีอิก และมีความจำเป็นต่อการแบ่งตัวของเซลล์ครับ
อืม
อืม
แหล่งที่พบกรดโฟลิกตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมีนี่นี่อยู่ตรงหน้าเลยมีไข่แดงนะฮะ
คือมีอะไรบ้างบอกมา
นี่ไข่แดง
อ่าไข่แดง
มีตับครับ
ตับ
ตับ
ผักใบเขียวเข้ม
ผักใบเขียวเข้ม
นี่ นี่นี่
เช่นคะน้า ปวยเล้ง บรอกโคลี
อ๋
น่า
ในตระกูลถั่วก็มีถั่วลันเตานะครับ
อ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ข้าม
นี่
โทษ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 
มาเป็นผักส้มๆนะก็เป็นแครอท แคนตาลูป ฟักทอง
ครับ
มาถึงของชอบคุณไตคุณโกะด้วยก็เป็นอะโวคาโด
อะ
ใช
อย่างนี้
โวคาโดอันนี้เขาเป็นฝรั่ง
่
เขาเป็นฝรั่งเขาเป็นฝรั่งก็ชอบกินอะโวคาโด
หนูต้องทานก่อนนอนใส่น้ำผึ้งแล้วก็โรยเกลือนิดนึงอร่อย
โอ
โอ้โห
้ รวยจัดเงินที่ยืมไปเอามาคืนบ้างก็ดี
อาอาเนี่ยตลอดเลยชอบทวงเงินออกทีวี
ทำไมอ่ะ
อาทวงหลายครั้งแล้วอาเคยได้ไหมครับ
ไม่เคยเลย
อะแล้วอาจะทวงทำไม
เออจริงด้วย
ในเมื่อทวงไม่ได้มาดูกันต่อว่าอะไรอีกก็จะมีถั่ว
ขาดกรดโฟลิก เออ
มีเมล็ดทานตะวัน มีธัญพืชแบบไม่ขัดสีนะครับ เช่นแบบข้าวกล้องอย่างนี้ลูกเดือยอย่างนี้
ครับ
เป็นแบบนี้เลย
ใช่ ประโยชน์อ่ะ
ทีนี้ประโยชน์เนี่ยมันเกิดในทุกเพศทุกวัยนะครับ
อ๋อเหรอ
โฟลิกเนี่ยฮะจะช่วยการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยใช้น้ำตาลและกรดอะมิโน
อืม
ผ่านทางขบวนการระดับเซลล์
อืม
อ๋อ
ป้องกันเบาหวานอ้าวช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ ช่วยบำรุงร่างกายและผิวพรรณ
อืม
โฟลิกเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาของสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ
เออมันมีบางคนที่ผิวไม่สม่ำเสมอแล้วก็แพทย์ก็จะให้วิตามินบีรวมไปกินไง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
วิตามินบีแล้วก็ยังช่วยตับนะครับให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
ช่วยเผาผลาญโปรตีนนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่และยังมีส่วนช่วยในการผลิตน้ำดีทำให้การย่อยไขมันและการดูดซึมไขมันเนี่ยดีขึ้น
อืม
โดยเฉพาะกรดไขมันที่มีความจำเป็นนะครับแล้วก็วิตามิน A D E K อย่างนี้
ครับ
อ๋อ
นะครับช่วยป้องกันการพิการของเด็กทารกแรกเกิด
โอ้ยเยอะ
แล้วก็ยังช่วยในการสร้างน้ำนมของมารดาหลังคลอดบุตรด้วยนะครับอันนี้โฟลิกจำเป็นมากนะ
อ๋อเหรอ อืม
เรื่องของน้ำนมเนี่ยแล้วก็ยังช่วยลดระดับของกรดอะมิโนโฮโมซิสเทอีนในเลือด
โอ้โห
ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้
อ๋อ
ขนาดที่แนะนำให้รับประทาน
เราจะคุยในขนาดที่เป็นไมโครกรัมนะครับขนาดที่แนะนำให้รับประทานก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ไมโครกรัมต่อวัน
สำหรับ
สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยต้องเพิ่มเป็นสองเท่าครับ
อ๋อมัน
ส่วนผู้หญิงที่ให้นมบุตรนะครับก็ควรจะรับประทานอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ไมโครกรัมในช่วง หก เดือนแรกและ สองร้อยหกสิบ ไมโครกรัมในช่วง หก เดือนหลังเนี่ยสำหรับผู้ป่วยก็ควรทานโฟลิกเสริมด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผม
ช่วยให้มีแอนติบอดีในร่างกายเนี่ยเราดียิ่งขึ้น
แต่การจะหาของพวกนี้ทานอย่าหาทานเองนะไอ้ฟังนี้ฟังตาม
อืม
ครับใช่ครับ
ข้อมูลแต่จริงๆปรึกษาแพทย์ของท่าน
ปรึกษาแพทย์
ไม่ใช่ท่านกำลังให้นมบุตรอยู่แล้วท่านก็อ๋อเหรอเหรอแล้วท่านก็ไปซื้อกินไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นะฮะต้องดูด้วยว่าอะไรอะไรเป็นอะไรแต่เคยได้ยินใช่ไหมล่ะในนมตัวนี้มีโฟลิกในโน่นในเนี่ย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 จริงๆก็คือวิตามินทั้งหลายที่พูดเนี่ยแหละเป็นวิตามินบีรวม
ครับ ใช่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  บีรวม
และจริงๆอ่ะมันเป็นตัวกรดเขาเรียกกรดโฟลิกหรือว่ากรดโฟเลตก็แล้วแต่จะเรียกว่ามันเป็น
ครับ
ครับ
เอกพจน์พหูพจน์ว่า
อ่า
ครับ
กันไปนะฮะแต่ความสำคัญคือถ้าท่านทานได้อย่างถูกต้อง
ครับ
มันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ครับ
อะไรคือคำว่าทานได้อย่างถูกต้องอะไรคือคำนั้น ท่านต้องถามคำนี้ถึงจะถูกนี่ไงล่ะครับ นี่คือการทานอย่างถูกต้องไข่แดงตับถั่วที่พูดถึง
ผักธรรมชาติ
เนี่ย
นะฟักทองอะโวคาโดผักสีเขียว
แคนตาลูปทั้งหมด
พวกนี้ถ้าท่านทานอาหาร ครบห้าหมู่อยู่แล้วแล้วรู้จักแบ่งปันผลัดเปลี่ยนในการทานผัก ผักบ้างปลาบ้างเนื้อบ้างไก่บ้างถูกไหม
ใช่ครับกินให้สมดุล
ท่านก็จะได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นี่คือความรู้ที่มาบอก
แล้วหนูบอกเลยว่ายิ่งตอนนี้คนต่างจังหวัดเนี่ยนะ
อืม
ถ้าทานอาหารครบห้าหมู่เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีจน
ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คนกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเยอะใช่ไหมฮะ
เออ
ครับ
ก็เช้าก็กินหมู่หนึ่งใช่ไหม
อ่า
มากลางวันกินหมู่สอง
<laughs>
กินหมู่สามหมู่สิบเอ็ดหมู่แปด นะก็ไปไหนกันล่ะครับผม
จะไปหมู่อื่นบ้าง
จะไปจะไปหมู่อื่นนะ
หมู่อื่นหมู่อื่น่
แม
พักก่อน
คนละหมู่ห้าหมู่ตรงนั้นสำคัญกว่า
โถ่เอ้ย
พักตัวนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปลากระบอกไข่ทอดราดน้ำปลาครับ มันแตกต่างจริงท่านผู้ชม
จิ้มซอสพริกก็ได้แล้วกินกับข้าวนะบอกเลยว่า
ถ้าไม่กิน
หยุดไม่ได้
อร่อยมากเลยอ่ะผมเทียบกับไข่ปลาคาเวียร์ถ้าเป็นผมเทียบ ผมว่ามันอร่อยแบบนั้นเลย ครัวคุณต๋อย